แอน จักรพงษ์ บิ๊กบอส JKN ร่อนหนังสือแจงกลต.ผิดนัดชำระหนี้หุ้นกู้ หกร้อยเก้า ล้าน แอน จักรพงษ์ บอสใหญ่ JKN ทำหนังสือชี้แจง กลต.ผิดนัดชำระหนี้หุ้นกู้ หกร้อยเก้า ล้านบาท รุ่น JKN สองสามเก้า เอ ที่จะครบกำหนดต้องจ่ายวันที่ หนึ่ง กันยายนนี้ แต่จะจ่ายดอกเบี้ยและเงินต้นบางส่วนแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดหกศูนย์ ล้านบาท วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แอน จักรพงษ์ จักราจุฑาธิบดีประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการ บริษัท JKN Global Group จำกัด มหาชน หรือ JKN ทำหนังสือถึงกรรมการและผู้จัดการ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย กลต.เรื่องการชำระหนี้บางส่วนของบริษัท JKN Global Group จำกัด มหาชน ครั้งที่เศษสองส่วน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครบกำหนดไถ่ถอนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หุ้นกู้รุ่น JKN สองสามเก้า เอ โดยระบุว่าตามที่หุ้นกู้ของบริษัท JKN Global Group จำกัด มหาชน ครั้งที่เศษสองส่วน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครบกำหนดไถ่ถอนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หุ้นกู้รุ่น JKN สองสามเก้า เอ ถึงวันครบกำหนดไถ่ถอนหุ้นกู้ในวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวนเงินต้นและดอกเบี้ยทั้งสิ้น หกร้อยเก้าล้านเก้าแสนแปดหมื่นหนึ่งพันสามร้อยหกสิบเก้าบาทแปดสิบหกสตางค์ อย่างไรก็ตามบริษัทไม่สามารถชำระเงินต้นและดอกเบี้ยให้แก่ผู้ถือหุ้นกู้ในวันครบกำหนดไถ่ถอนหุ้นกู้ ดังกล่าวได้โดยบริษัทจะชำระเงินต้นบางส่วนจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบหกล้านหกแสนหนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยสามสิบ บาทสิบสี่สตางค์และดอกเบี้ยจำนวน เก้าล้านเก้าแสนแปดหมื่นหนึ่งพันสามร้อยหกสิบเก้าจุดแปดหก บาทรวม หนึ่งร้อยห้าสิบหกล้านหกแสนบาทในวันครบกำหนดไถ่ถอนหุ้นกู้คือวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยคงเหลือยอดค้างชำระจำนวน สี่ร้อยสี่สิบสามล้านสี่แสนบาทจึงไม่เป็นไปตามข้อกำหนดว่าด้วยสิทธิและหน้าที่ ของผู้ออกหุ้นกู้และผู้ถือหุ้นกู้สำหรับหุ้นกู้ของบริษัท JKN Global Media จำกัด มหาชน ครั้งที่เศษสองส่วน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครบกำหนดไถ่ถอนปี สองพันห้า ร้อยหกสิบหก ซึ่งผู้ออกหุ้นกู้มีสิทธิไถ่ถอนก่อนครบกำหนดไถ่ถอนภายใต้โครงการตราสารหนี้ Medium Term Note Program ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วงเงินหุ้นกู้ทั้งสิ้นไม่เกิน สองพันห้าร้อย ล้านบาท ณ ขณะใดขณะหนึ่ง Revolving Basis ซึ่งรวมถึงการเพิ่มวงเงินเสนอขาย ถ้ามี ที่ได้มีการเปิดเผยเพิ่มเติมในแบบ หกสิบเก้า Supplement ทั้งนี้กรณีดังกล่าวส่งผลให้บริษัทจะต้องมีการดำเนินการตามที่กำหนดในข้อกำหนดสิทธิก่อน ได้แก่ หนึ่ง ผู้ออกหุ้นกู้ได้รับการร้องขอเป็นหนังสือจากผู้ถือหุ้นกู้ไม่ว่ารายเดียวหรือหลายรายที่ถือหุ้นกู้ หรือถือหุ้นกู้รวมกันไม่น้อยกว่าร้อยละห้าสิบของหุ้นกู้ที่ยังไม่ได้ไถ่ถอนทั้งหมด หรือ สอง มติของที่ประชุมผู้ถือหุ้นกู้ให้ถือว่าบริษัทตกเป็นผู้ผิดนัดชำระหนี้ และให้หุ้นกู้ถึงกำหนดชำระโดยพลัน ในการนี้บริษัทได้จัดเตรียมแผนการชำระหนี้ตามหุ้นกู้รุ่น JKN สองสามเก้า เอ โดยจะนำเสนอต่อที่ประชุมผู้ถือหุ้นกู้ที่คาดว่าจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อไป เพื่อให้ที่ประชุมผู้ถือหุ้นกู้พิจารณาอนุมัติ หนึ่ง แผนการชำระเงินต้นและดอกเบี้ยหุ้นกู้การแก้ไขเปลี่ยนแปลงข้อกำหนดสิทธิ รวมถึงการแก้ไขเปลี่ยนแปลงเอกสารอื่นใดที่เกี่ยวข้อง และ สอง การขอผ่อนผันให้การผิดนัดชำระเงินต้นและดอกเบี้ยครั้งนี้ไม่ถือเป็นเหตุผิดนัดตามข้อกำหนดสิทธิ และไม่เรียกชำระหนี้ตามหุ้นกู้โดยพลัน Call Default หากได้รับอนุมัติจากที่ประชุมผู้ถือหุ้นกู้ บริษัทเชื่อมั่นว่า บริษัทจะสามารถเสนอเงื่อนไขในการชำระเงินต้นและดอกเบี้ยตามแผนที่กำหนดไว้ได้ ทั้งนี้บริษัทไม่ได้นิ่งนอนใจถึงการผิดนัดชำระเงินต้นดังกล่าว โดยในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา บริษัทได้พิจารณาสรรหาแหล่งเงินทุนหลากหลายวิธีการ อย่างไรก็ตาม การเจรจากับผู้ร่วมทุนของบริษัทไม่เป็นไปตามที่บริษัทคาดหวัง ในการนี้บริษัทยืนยันและรับรองว่า บริษัทมีความตั้งใจและขอให้ความเชื่อมั่นว่าบริษัทมีเจตนาที่จะชำระคืนเงินต้น และดอกเบี้ยทั้งหมดของหุ้นกู้รุ่น JKN สองสามเก้า เอ รวมถึงหุ้นกู้ใดๆของบริษัททั้งหมด โดยบริษัทจะแจ้งความคืบหน้าให้ทราบต่อไป ขณะที่ความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นไทยวันนี้ เปิดตลาดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา ปรากฏว่าหุ้น JKN ราคาร่วง หนึ่งบาทหกสิบเจ็ดสตางค์ลดลง เจ็ดสิบเอ็ด สตางค์หรือเปลี่ยนแปลงลบ ยี่สิบเก้าจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ โบรกเกอร์แนะมีความเสี่ยงสูง ขาดสภาพคล่องนักลงทุนควรหลีกเลี่ยง